รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ปลายฝนต้นหนาวศุกร์เกษตราธิบดีนะครับ ครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายในคราวต่อไป สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับแหมจริงๆแล้วเนี่ยดวงของท่านเนี่ยมันจะเริ่มขยับดีขึ้นมาตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ มันจะเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่างานเข้านะครับ งานเข้าอันนี้ดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ดีนะฮะ อันนี้เข้าดีจริงๆนะครับ ก็จะทยอยเข้ากันมาอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับ ก็พอจังหวะที่เอ่อเรียกได้ว่าดาวมาเล็งตัวท่านแล้วมันให้ผลดีเนี่ย มันก็จะส่งผลเป็นอย่างมากนะครับ ดังนั้นรอจังหวะอีกนิดเดียวนะครับ พอเลยต้นเดือนมาหน่อยเดียวนะครับ เรียกได้ว่าโอ้โห ยันกฐินนะฮะ <laughs> ยันทอดกฐินนะฮะ เรียกได้ว่างานนี่มีเข้าไม่ขาดทีเดียวนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าใครๆก็จองตัวท่านนะฮะ อยากให้ทำนู่นให้ อยากให้ทำนี่ให้อะไรต่างๆเหล่านี้ จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยนะฮะ จังหวะดาวประจำตัวเนี่ยก็ยังดูถอยอยู่นิดๆด้วยนะครับ แต่ว่าอาศัยว่าดาวเล็กๆนะฮะที่อยู่ตรงอื่นเนี่ยเดินดีนะฮะ ก็เลยช่วยส่งเสริมให้เรียกได้ว่ามีงานมีอะไรต่างๆเข้ามาไม่ขาดนะครับ ก็อดทนสักนิดนึงนะครับ เรื่องจังหวะดีๆเนี่ยจังหวะที่ดาวจะเดินหน้าเนี่ยมันก็อยู่อีกไม่ไกลแล้วนะครับ เพราะว่าแค่ประมาณสักราวๆกลางเดือนธันวาเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าดาวก็จะกลับมาเดินปกติ คือดาวประจำตัวของท่านคือดาวพฤหัสนะนะกลับมาเดินเป็นปกติ ทีนี้พอเดินเป็นปกติแล้วไปข้างหน้าแล้วเนี่ยนะฮะโอกาสหรือเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดีกว่านี้อีกเยอะเลย ตอนนี้เขาไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานหรือลาภผลอะไรต่างๆเหล่านี้ จังหวะนี้เนี่ยดาวเกตนะครับนะเข้าไปกระตุ้นนะครับนะฮะในภพการงานของท่านนะครับ ก็เรียกได้ว่าพอหลังวันที่สามไปเนี่ยโอ้โหยิ่งงานเยอะเลยนะฮะงานเยอะเลยทีเดียวนะฮะความเป็นลาภเป็นผลในแบบที่เรียกได้ว่าดาวเสาร์จะให้มาเนี่ยเรียกได้ว่าเขาไม่ค่อยให้เปล่าๆนะครับก็เรียกได้ว่าต้องออกแรงกันสักหน่อยนะครับนะออกแรงกันสักนิดอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ถึงจะได้รับผลดีได้รับผลได้ออกมานะครับ ช่วงจังหวะที่ดาวอาทิตย์และดาวศุกร์และก็ ดาวพุธเนี่ยนะฮะมาอยู่นะครับในตำแหน่งที่เป็นภพปัตตนิของท่านเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีดาวเสียเลยมีแต่ดาวดาวที่ส่งกันทั้งนั้นเลยนะครับล้วนแล้วแต่ว่าเป็นคู่สมพลคู่ธาตุนะฮะดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าผู้ยิ่งพูดยิ่งจาเนี่ยโอ้มันฟังแล้วมันรื่นหูอ่ะอื เลือกให้เลือกสรรคำพูดให้ดีเลยนะฮะเพราะยิ่งพูดดีเท่าไหร่นะโอ้โหเรียกได้ว่างานการหรือเรื่องราวที่เป็นสิ่งที่ดีๆเนี่ยจะมีเข้ามาเนี่ยให้กันเรียกได้ว่าไม่ขาดเลยทีเดียวนะครับอาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่ามันก็อย่างว่านะครับมันก็มีดาวเจ้าเรือนภพอริเข้ามาด้วยนิดนึงแต่ว่าในความเป็นอริที่มันเกี่ยวข้องกับการที่เรียกว่าเราจะได้ทำสิ่งต่างๆนะครับมันก็เรียกได้ว่าเพราะเรื่องธรรมดานะถ้าเราทำอะไรแล้วพอมีอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ก็เชื่อมั่นนะครับว่าด้วยความสามารถนะครับของชาวลัคนาราศีมีนผู้มีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวเนี่ย เป็นคนที่มีความสามารถ ใช้ความรู้ความสามารถที่ติดตัวอยู่เนี่ยแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงไปได้อย่างแน่นอนนะครับอย่างแน่นอนทีเดียวมามั่นใจครับมั่นใจคนมีนเนี่ยนะครับโอ้เราจะทำให้เขาพอใจในคำถามคำตอบนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับแต่เมื่อเขาได้รับข้อมูลได้รับนะวัตถุดิบที่จะนำไปโปรเซสต่อได้เนี่ยโอ้เขาทีนี้ก็เรียกว่าเต็มที่เลยนะการงานอะไรต่างๆนี่จะไปคล่องเลยส่วนการเงินเนี่ยนะครับแน่นอนครับก็ดาวพระราหูก็ยังคงอยู่ตรงนี้ไปจนถึงตุลาคมไม่ใช่ตุลานี้เท่านั้น <laughs> ตุลาคมปีหกหกดังนั้นเนี่ยความจำเป็นในการใช้เงินใช้ทองอะไรต่างๆก็คงยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องแต่ไม่ต้องกังวลใจไปครับเพราะว่าผมก็มองว่าจังหวะของดวงดาวเนี่ยเขาจะเกื้อหนุนให้ตัวท่านเนี่ยมีโอกาสได้ทำมาหาได้นะครับอาจจะเรียกได้ว่ามีเก็บไม่เท่าไหร่แต่เรียกได้ว่ามีใช้กันไม่รู้จักหมด เพราะลองนึกดูนะครับหลังจากช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ก็เรียกได้ว่าจะเป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสนะครับจะมีความเป็นราชาโชคนะครับความเป็นราชาโชคนี่แหละครับโอ้โหไม่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับดียิ่งกว่าดีดีซุปเปอร์ดีเลยครับ ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ Oracle นะครับสถาปาฏิหาริย์นะครับมาร่วมด้วยในการออกคำทำนายนะครับมีคำถามมีปัญหาอะไรนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเลือกไพ่มาหนึ่งกองจากกองทั้งสี่นะครับ ก็ผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้นะครับคำพยากรณ์ก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับเอามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับ สำเร็จยิ่งใหญ่ทำอะไรนะฮะคนก็ยำเกรงนะครับทำอะไรคนก็ยำเกรงนะครับเพราะว่าเออเขาเรียกอะไรมีความมีความสำเร็จมีอำนาจนะครับโอ้เรียกได้ว่าใครอยากมีได้ลูกตอนนี้เนี่ยได้เลย <laughs> ทำนองนั้นเลยทีเดียวนะครับคือความสำเร็จแล้วก็ความเอ่อเขาเรียกอะไร เอ่อยำเกรงที่จะได้รับหรือความเกรงใจที่จะได้รับจากผู้อื่นเนี่ยมันก็เป็นมาเนื่องจากตัวท่านเองนั้นเป็นผู้ที่มีความรู้นะเป็นผู้ที่มีความสามารถนั่นเองนะดังนั้นเนี่ยไพ่ก็เพียงออกมาเพื่อตอกย้ำนะความ สำเร็จนะฮะที่ท่านจะได้รับนะครับจากสิ่งที่ท่านทำจากสิ่งที่ท่านเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับก็ขอแสดงความยินดีไว้ณที่นี้นะครับกับความสำเร็จที่ท่านจะได้รับและก็ได้ใช้ประโยชน์ซึ่งจะทำให้เกิดความสุขในชีวิตของตัวท่าน สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับก็เรียกได้ว่าการที่ทำมาหาได้ค้าขายมีกำไรกำไรนะครับก็เมื่อมีกำไรกำไรแล้วเนี่ยนะฮะก็นำบางส่วนนะครับไปทำบุญสุนทานนะครับสิ่งที่เรียกได้ว่าไงอ่ะเป็นผลนะฮะแห่งทานนะก็คือผลของบุญที่ตัวท่านทำเนี่ยมันจะวกย้อนกลับมาทำให้ความสำเร็จของท่านเนี่ยมีความเป็นทวีคูณยิ่งขึ้นนะครับนะฮะดังนั้นการได้ไพ่เศรษฐีนวโกฏเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับเป็นจังหวะที่ดีเพื่อที่จะบอกให้ท่านรู้ว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ประสบความสำเร็จท่านในตอนนี้แล้วทำให้เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นทำทานบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยผลแห่งทานนั้นจะย้อนกลับมาทำให้เกิดความสำเร็จที่ทวีมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับก็เรียกได้ว่า ท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ หาก ต้องการรับการสนับสนุนจากครอบครัวนะฮะพี่ป้าน้าอาอะไรต่างๆท่านออกปากได้ครับช่วงนี้เรียกได้ว่ามีโอกาสมีจังหวะที่เขาจะให้การสนับสนุนมีโอกาสที่เขาจะให้การส่งเสริมของตัวท่านนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเจ้าที่เจ้าทางนะครับที่ ดูแลนะครับปกปักรักษาท่านอยู่เนี่ยนะฮะแต่ว่าบ้านเรือนแห่งนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่า จะอำนวยชัยให้พรให้ตัวท่านเนี่ยประสบความสำเร็จนะประสบความรุ่งเรืองนะใครที่ใช้บ้านเรือนเป็นที่ทำกิจการนะฮะหากได้ไปในลักษณะอย่างนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับเพราะว่าพันธุนี่คงจะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็คือหลักฐานบ้านช่องนั้นก็คงจะเหมาะสมกับการที่ท่านจะ ตั้งตัวนะสร้างกิจการให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปนะครับผมสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สี่นะครับไพ่อันนี้เนี่ยเป็นไพ่แห่งความสุขและความสำเร็จกันทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าถ้าเป็นนางงามเนี่ยก็มงลงเลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับ ความบันเทิงความรักนะก็จะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่า ประสบความสำเร็จประสบความสุขนะได้รับการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเรียกว่าเบิกบานใจกันไปทั่วหน้านะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเทพแห่งความ สุขนะฮะเทพแห่งความเบิกบานนะครับความสำเร็จหรืออะไรต่างๆทำเรื่องสวยงามทำเรื่องน่ายินดีทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ที่มัน นำความสุขมาสู่ตัวเองและสู่ผู้อื่นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับเรื่องราวนะฮะที่ท่านกำลังจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเข้าไปทำในเวลานี้ก็ขออวยพรครับให้มีความสุขกันมากๆกับสิ่งที่ท่านจะได้เข้าไปเกี่ยวข้อง สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับก็เรียกได้ว่าดีกันมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่แล้วนะครับก็มาถึงช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ยก็ยังมีโอกาสมีจังหวะที่จะทำให้เกิดความดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนะครับโอ้เรียกว่ามีจังหวะที่ดีมากๆมีการกระตุ้นเป็นอย่างมากเลยกับเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขความสำเร็จโดยทั่วหน้ากันนะครับสำหรับชาวลัคนารา